สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ วันนี้โยก็อยู่กันในเกม Suprmar ket Simulator กันอีกแล้วครับ part ที่3แล้วครับทุกคน part ที่แล้วเราก็ขยายร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วโยก็จะมาต่อกันเลยนะครับทุกคน ก็คือโยยังแบบยังย้ายโซนไม่ค่อยเก่งเนาะแล้วโยก็จะย้ายโซนแบบไหนดีอะตรงนี้ตรงนี้ตรงหลังก็จะ เอามาใส่เพิ่มเนาะ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะตอนนี้โยก็ไปซื้อ ไปลงทุนเอาของอะไรก่อนมาตั้งร้านไว้เอามาตั้งขายไว้ก่อน มา อันนี้คือใบอนุญาตฟรีเนาะอนุญาตที่เราจะสามารถปลดล็อกสิ่งของพวกสินค้าต่างๆได้ มาตอนนี้เราโยขอซื้ออะไรก่อนดีอะ เอาน้ำตาลจัดมา8ชุด แล้วก็ตอนนี้เราขาดอะไรมั่งอะขนมปังอะ โอ้โหเงินไม่พอแฮะงั้นก็ลบ อันนี้ไปก่อนก็เหลือ84อะ ซื้อเลยเรามีเงินทุนเท่านี้นะ ตอนนี้ก็ของในตู้เย็นเราก็เริ่มหมดแล้วเดี๋ยวโยก็จะวางโซนตู้เย็นตรงนี้เพิ่มอีก2จุดด้วยนะ เพราะว่าโยแบบ ย้ายโซนไม่ค่อยเก่งไง คือแบบย้ายไม่ค่อยเก่งอะ่ะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะ โอ้โหนี่มันสาวสวยจากคอนโด5หรู5ดาวเข้ามาตรงนี้เลยเนี่ย ร้านโยซูเปอร์มาร์เก็ตของเราก็เริ่มดังแล้วนะครับทุกคนโอ้ยนี่มันแบบ สวยงามมากทุกคนดูดิเนี่ยทั้งมีฟงมีแฝงเขาทำเกมมาอย่างดีเลยอ่ะ คล้ายๆเหมือนเป็นพื้นโลกกว้างเหมือน GTA ไงไม่รู้เลยนะ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ล้นกระจัดกระจายเลยไม่เป็นไรเพราะว่าเราสั่งมาเพียบสั่งมาเยอะเลยมารีบตั้งงานขายกันเลยครับทุกคน เพราะลูกค้าเรานี่เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะ มา นมมาแล้วจ้านมรีบตั้งนมเลยครับทุกคน โอ้สนุกเกิน เลเข้ามาครับเลเข้ามา เลเข้ามาเลยครับโอ้ยพนักงานต้องจ้างอีกเนาะเราอย่าเพิ่งจ้างดีกว่าตอนนี้ยังไม่มีเงินพอที่จะจ้างเลย รีบตั้งเลยเร็วๆๆๆๆโอ้ย เหนื่อยมากเลยทุกคนโอ้ยแล้ว ราคาล่ะ ราคาอยู่ ฟรีจุดฟรี6เรียบร้อยมีไหนอีกไหม คงได้แค่นี้แหละ เร็ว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 โอ้ยเหนื่อยมากทุกคน <laughs> มาครับคุณยายเอาน้ำมันมาให้กันครับทำกับข้าวเหรอครับเอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว2จุดครับโอเคครับบัตรเครดิตนะครับไปเลยครับยาย มาครับคุณหญิงฝาสวยเอาเลยครับโอเค โอ้ยคือแบบงานหนักมาก มาคนต่อไปมาเลยครับคนต่อไปเลขเข้ามาเลยเลขเข้ามาเลยมา 2.30 โอเคมาครับรายต่อไปรายต่อไปมาเลยมาเลยเอ้า 25.90นี่เลยครับเชิญเลยเชิญเลยมาแล้วลูกค้ารายต่อไปมาเลยมา โอ้ยทอนตังเกินอ่ะ3.64อ่ะโอ้ยทอนตังเยอะมากมาเลยครับคุณผู้ชายมาเลยครับมาโอ้โหซื้อน้ำตาลกับนมเยอะมากเลยทำขนมใช่ไหมเนี่ยรู้เลยเนี่ยเงินสดใช่ไหมครับเอาไปเลย มาครับฝาบริษัทมาเลยโอเคบัตรเครดิตนะครับ 3.26โอเค ยายครับร้านจะปิดแล้วนะครับโอเคมาเลยครับยาย ซื้อน้ำมันกับแป้งทำกับข้าวใช่ไหม โอ้โห ทอน โอเคพอใจเนาะแค่นี้ เหนื่อย เหนื่อยเป็นบ้าเลยเราอ่ะขอปิดร้านก่อนเดี๋ยวขอซื้อของมาตั้งร้านไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มคิดเงินเองแล้ว โยจะเริ่มแบบทำเองแล้วเรื่องคิดเงินอ่ะจะไม่ให้ใครมาทำละ อ่ะเอาฝั่งอะไรเพิ่มดีนะที่โยได้ฝั่งไปเอาอันนี้เพิ่ม ขนมปังชุดนี้เพิ่มแล้วเอาอะไรอีกอ่ะกาแฟสองอุ้ยเงินไม่พอ มีอะไรอีกนะอันนี้คืออะไรเป็นแป้งอ่ะ ขอลองอ่ะซื้อหน่อยดีกว่าไม่รู้มันคืออะไรกระป๋องอันนี้ สั่งซื้อเลยโอเคส่วนของข้างนอกนี่เราก็ยังไม่ได้มาจัดเรียงในโฟนเลยมาเรารีบจัดเรียงโฟนก่อนนะ จัดเรียงโฟนเลยจ้า พนักงานเราอย่าเพิ่งจ้างก่อนเราต้องการได้กำไรเยอะกว่านี้อย่าเพิ่งจ้าง นี่จะเป็นแป้งปะแป้งกล่องเหลี่ยมอะราคาของมันคือ 6.92 นี่ เราก็พอได้กำไรอยู่เพราะว่ากล่องหนึ่งขายได้แค่10 กง19 บาทเองนะ นี่เห็นไหมนี่อันนี้นี่มาเลยมาเลยเลขเข้ามา หรือว่าเป็นกล่องคงกล่องครีมหรือเปล่าฮะ โยก็ว่าน่าจะใช่นะ โยนไปก่อน ลุยพร้อมเลขเข้ามาครับเลขเข้ามาเลยลูกค้าทั้งหน้าทั้งหลังเลขเข้ามาเลยเอาไปไหนหมดแล้วเนี่ยอ๋อนี่ไง อ้าวมาคนเดียวเหรอ อ๋อมาเลยรายที่สองมาเลยครับมาเลยร้าน Suprmar ket Yo ได้ขยายร้านขึ้นแล้วนะครับคราวนี้ลูกค้าเริ่มทยอยกันมาทีละคนทีละคนแล้วนะครับ มาเลยครับคุณลุงโอ้โหซื้อเยอะมากเลยมา เจ็บมาเงินสดนะครับเท่านี้ โอ้ย refresh ก่อน มาลูกค้ารายต่อไปมาเลยมาเลย มาซื้อกระป๋องแป้งเนาะ หากใช้ดีก็มาบอกหน่อยนะครับว่ามันคืออะไรอ่ะ ไปเลย มาเลยครับคุณผู้หญิงสาวสวยมาเลยโอเคซื้อนมมันใฝ่เลี้ยงลูกแน่นอนเลยอ่ะ ขอบคุณครับ มาลูกค้าคนต่อไปโอเคเอาไปซื้อให้เมียใช่ไหมครับผมรู้นะ ขอบคุณครับมาคุณยายมาเลย ซื้อแป้งซื้ออาหารสงสัยเอาไปให้ ลูกให้หลานมั่งเนี่ย ในที่สุดมาถึงแล้วนี่ โยได้ เอาโฟมมาเพิ่มนี่เราก็ติดไว้ข้างหลังตรงนี้เลยนะ มาต้องค่อยๆชิดกว่านี้ชิดกว่านี้ ชิดนิดนึง เรียบร้อยนี่เท่านี้เราก็มีอยู่2โฟนแล้วโอ้ยบริการลูกค้าก่อนก็โทษครับลูกค้า ขอโทษที่ให้รอนะครับมา14นี่ครับผมมาลูกค้าต่อไปมาเลยครับโอเคบัตรเครดิตแล้วโอ้ยบัตรเครดิตนี้มันง่ายอ่ะ แค่เรากดเลขไม่ต้องใช้เงินสดเลย แล้วเราไปอ่ะซื้อของโฟนเพิ่มดีกว่ามาซื้อเพิ่ม ซื้ออะไรดี <laughs> คือแบบโคตรเหนื่อยอ่ะ ซื้ออะไรดีซื้ออะไรดีเอาไข่ไก่ไข่ไก่ สามจัดไป แล้วอะไรอีกนะเอา อ่ะซีเรียลเพิ่มหน่อย นี่202 บาทอ่ะ ฟังซื้อมาอุ้ยขอโทษนะครับคุณลูกค้าที่รอมาเลยครับเงินสดใช่ไหมครับอ้าวทอนเท่าไหร่นะ54 สตังค์เรียบร้อยมาคุณยายมาเลยมาเลย มาซื้อน้ำเปล่าใช่ไหมครับมา9ครับผม มาครับคุณลุงมาเลยแล้วก็ เฮ้ยลบก่อน 3.58 ขอบคุณครับ มาคุณยายโอ้ซื้อขนมปังกับของพวกนี้23.22ขอบคุณครับผม มาคุณราคารายต่อไป มาเลยครับเงินสดนะครับทอน9โอ้ยกดผิด9 บาท นี่ครับเรียบร้อย โอเคไข่ไก่ ดูฟิ น้ำเราเกือบหมดน้ำเราหมดแล้วเนี่ยดีนะซื้อไข่ไก่มาเผื่อ มาไข่ไก่นี่ขายดีอยู่นะเนี่ย มาโอ้ลูกค้ามาลูกค้ามา โอเคไม่ไหวแล้วเราต้องแบบ จ้างแคชเชียร์แล้วแบบนี้คือเหนื่อยอ่ะเราต้องจ้างแคชเชียร์ถึงแม้เราต้องเสียแค่150ไปอ่ะ ครับฝามขอบคุณครับผมมาคนรายต่อไปมาเลยมาเลยเราจ้างหน่อยดีกว่าทั้งคิดเงินด้วยแล้วก็ยกของด้วยแล้วขยะเราก็ยังไม่ได้ทิ้งเลยเนี่ยโยขอเคลียร์ขยะก่อนนะโอ้ยต้องแบบ ทั้งเคลียร์ขยะทั้งถูพงถูพื้นอีกงานมันเยอะถ้า เราต้องมีผู้ช่วยเอ้าน้ำมัน ทำไมน้ำมันยังเหลือล่ะ เฮ้ยมันน้ำมันเหลือได้ไงไม่รู้ มาเก็บทิ้งขยยขยะ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยทำไมน้ำมันยังมันเหลืออยู่ตรงนี้อีกเหรอเนี่ย โอ้ยผ่านแบบตอนนี้วันที่11แล้วแบบผ่านมาไวโคตรๆเลย โอ้โยก็ลืมดูนะว่าน้ำมันอ่ะมันมีเยอะมากเลยนะ แล้วบางส่วนก็ยังเหลือของอยู่ อ่ะตามไปก่อนอ๋อนี่เหลือชิ้นหนึ่งอ่ะ นี่โยนทิ้งเลยมาที่เหลือก็น้ำมันเพียบเลยตอนนี้ น้ำมันเพียบ ยิ่งน้ำมันทำกำไรดีๆเลยเนี่ย เราต้องขายเราต้องเลิกขายพวกน้ำตาลที่มันแบบเป็นของถูกๆอ่ะ เราต้องขายอะไรที่มันได้ราคาเนี่ยพวกของฟรีเรียวแต่ว่ามันค่อนข้างออกยากนะพวกเนี้ย ฟรีเรียวอะไรพวกเนี้ยมันขายออกยากไอ้พวกของราคาถูกๆมันออกง่ายตายแต่มีพวกน้ำตาลหรือเป็นพวกขนมกรอบๆอะไรพวกเนี้ย ไม่รู้จะเอาอะไรไป ขายดี โอเคเดี๋ยวโยดูก่อนนะว่าโยต้องรับใบอนุญาตใหม่ละมา ทำการไปซื้อใบอนุญาตใหม่กัน ใบอนุญาตโอเค300เรียบร้อยมาดูที่ร้านค้าหน่อยมีอะไรขายมั่ง ร้านค้าไหนดูฟิ เลื่อนลงมาข้างล่างอันนี้ นี่ฟีนะคือแป้งสาลีมีแป้งสาลีกับขนมอุ้ยแล้วก็มี ถั่วเลยเป็นช็อกโกแลตฟีนะแล้วนี่อะไรอ่ะน่าจะเป็นซอสพริกราคาค่อนข้างแพงอยู่ ดีเลยครับทุกคนมาโยขอซื้ออ่ะแป้งสาลีอุ้ยแพงไปหน่อยอ่ะงั้นเราซื้อขนมดีกว่าอ่ะขนม92 บาทเหรอ ขนมหน่อยมา ซื้อขนมอะ มาขนม โอเคขนมขายในราคาเท่าไหร่ 6.62อ่ะนี่ โอเคเรียบร้อยฮะ เฮ้ยมีขนมขายสักที แล้วอันนี้ล่ะขนมอีก มา ครับตั้งขายนี่ร้านเราเริ่มมีขนมแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเราตั้งราคาขายแล้วไม่ใช่เหรอกันมันอย่างเงี้ย อ้าว 6.62 นี่ไง เนี่ยเราก็กดตกลงโอเคนี่เรียบร้อย แล้วก็เราต้องขยายร้านของคุณก่อนเราต้องขยายร้านอีกแล้วเนี่ยอยากรู้ว่าขยายร้านมันต้องใช้เงินเท่าไหร่ 1,000 บาทเหมือนเดิมหรือเปล่า อุ้ยติดบั๊ก อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อน่าจะเป็นแป้งอะไรพวกนี้เนาะ โอ้โหค่านู่นค่านี่เก็บไปหมดเลยอันนี้ขายเท่าไหร่ 7.01อ่ะ เรียบร้อยจ้า อ่ะ มาชิ้นต่อไปอันนี้เป็นพวกเนยถั่วเหรอ ไหนลองมาวางหน่อยสิ โอเคตั้งราคาทั้งหมด เฮ้ยทำไมราคาถูกจังอะ 1.33 ก็เอาราคานี้ไปก่อนแล้วกัน มันดูมันขายถูกแปลกๆแฮะ ช่างเหอะ เพราะมันเป็นขวดเล็กไงขวดเล็กแล้วก็ราคาถูกด้วย ตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งก่อน โอเค เนี่ยขอดูการขยายร้านหน่อยแล้วกันการเติบโตของร้านไหนดูฟิ ใช้งบ 1,000 บาทเหมือนเดิมครับทุกคนอุ้ย 1,000 บาท ทุกคน 1,000 บาทหมดเลย ก็แจ๋วดิครับโยรู้แล้วว่าทำไมเขาให้แค่ 1,000 บาทเพราะว่า ร้านน่ะมันแบบ มันเล็กไปแล้วก็เรื่องการขายของมันค่อนข้างขายยากด้วยเขาก็เลยให้แค่ 1,000 บาทหมดเลยนะโอ้ดีเลยดีเลยเราก็สามารถทำการเป็นเฟส2ได้นะของร้านเรา อ่ะ เราก็ซื้อสินค้าขายต่ออันนี้อะไรอ่ะ โยขอซื้อแบบอ่ะแป้งสาลี จัดไปนี้อ่ะ แป้งสาลีเดี๋ยวรู้ก่อนว่ามันเป็นแบบไหนแล้วแป้งสาลีมาทำการวางเลยจ้าโอ้ แล้วก็ราคาของมันคือราคาเท่าไหร่ 6.78อ่ะนี่เอาเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ 6.78ตกลงโอเคตกลงเรียบร้อยนะครับคุณลูกค้ามาเลยครับตอนนี้ก็แคชเชียร์เราก็เลิกงานแล้วครับตอนนี้มาเราก็รีบบริการก่อนนะตอนนี้ขาดอีกแค่70 บาท ก็จะสามารถครบ1,000แล้วมาเรารีบซื้อด่วนเลยเร็ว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 อาทิอาจบ มาครับลูกค้ารายต่อไปมาเลยมาเลยมาเลยโอ้โหซื้อแป้งสาลีอุ้ยเฮ้ยซื้อแป้งสาลีเยอะมาก มา40จุด นี่ขายได้แค่30 บาทแล้วมา นี่ขาดอีกแค่20 บาทมา20 20 20โอ้โหผู้หญิงคนนั้นซื้อไปเยอะมาก มาเลยครับคุณผู้หญิงมาเฮ้ย ทอนตังก่อนทอน เท่านี้ yes ได้มาแล้ว 1,000 บาทมาเดี๋ยวเราคิดเงินคุณยายก่อน โอเคมา ซื้ออีกขยายร้านกัน มารีบไปที่การเติบโตนี่ จุ๊บนี่ซื้อโฟนที่2แล้ว ไหนดูหน่อยสิ เฮ้ยตรงนี้เหรอ ฮู้ เฮ้ยกว้างทำไมตรงนี้เป็นห้องเดียวอะ ฮะ ทำไมห้องเดียว เฮ้ยทุกคนดีเลยห้องเดียวห้องเดียวเดี๋ยวโยจะวางโฟนแบบนี้เลยนี่โอ้ยดีอ่ะดีอ่ะโอ้โหเราเริ่มขยายแบบเริ่มเติบโตขึ้นเยอะเลยมาเรารีบบริการผู้หญิงก่อนมาครับคุณผู้หญิงครับมา14.12นะครับขอบคุณครับผมมาคุณผู้ชายมาเลย มาซื้อแค่นี้เนาะมา 8.8.11ขอบคุณครับผม มาเลยคุณผู้ชาย มาเลยครับนี่ โอ้โหต้อง refresh ใหม่อีกอ่ะ เฮ้ยมันมึนอ่ะมันมึนเพราะว่าเลข8นะเนี่ย5 บาทอ่ะ โอเคฮะโยก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวโยค่อยมาต่อ part ที่4แล้วกันเนาะแบบ คือมันนานนะครับทุกคนเวลาเล่นอ่ะเวลาเล่นแบบมันนานมากเลยนะครั้งนี้โยก็ขอพักไว้เพียงนี้ก่อนเดี๋ยวโยจะหาเวลามานี่มาวางโซนตรงนี้เพิ่มกับโซนจุดตรงนี้เพิ่มหน่อยนะเดี๋ยวโยก็หาเวลาว่างมาลองทำดูนะโยซูเปอร์มาร์เก็ตนะเดี๋ยวโยค่อยมาต่อกันต่อใหม่ part ที่แล้วหากใครอยากดูต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับตอนนี้โยไปแล้วบ๊ายบายโอ้โหของหมดอีกแล้ววะเนี่ยโอ้ยเติมใหม่ก็ได้ หากน้องๆชอบอย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ